นี่มันเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งก็เป็นวันเสาร์นะครับ เอ่อ ณ พื้นที่ที่ เอ่อ จังหวัดสตูลนะครับ เป็นที่รวมของกลุ่มบุคคลที่ มีความคิดมีความเห็นตรงกันนะครับ แล้วก็ร่วมกันตกลงปรงใจกันว่าว่าจะมาจัดกิจกรรมการออกปากซอแรง นะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เอ่อ ที่นี่ถ้าดูไปข้างหลังก็จะพบว่ามีกิจกรรมของการ ขุดดินเรียบๆนะครับ ดินเรียบๆหน้าบ้าน เอ่อ เพื่อจะมาทำเป็นนา ข้างๆเนี่ยเจ้าของบ้านก็ทำหนองไว้แล้ว ข้างหลังบ้านนี่ก็จะสร้างป่านะครับ วันนี้เขาตกลงกันว่าเขาจะมาทำกิจกรรมออกปากซอแรงนะครับ เพื่อจะสร้าง เอ่อ ห้ากิจกรรมไว้ด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยการสร้างคนสร้างป่าสร้างโลกให้เย็นของเราเนี้ยไปอบรมกระบวนการปลูกป่ามาแล้ว นะครับ ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติทั่วประเทศนะครับ ภายใต้การนำของมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาตินะครับ ของท่านอาจารย์ยักษ์วิวัฒน์ อาจารย์วิวัฒน์สารยกำธรของพวกเรานะครับ ทีนี้เมื่อเขาไปอบรมมาแล้วเนี่ย ก็มีกลุ่มบุคคลที่ไปอบรมมาด้วยกัน ก็เลยมาร่วมกันว่าจะทำอย่างไรจะกระจายพื้นที่ที่จะเพาะปลูก เพาะและก็ปลูกนะครับ ป่าสร้างโลกให้เย็น เพราะว่าเรารู้กันเราตระหนักรู้กันแล้วว่า โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ประมาณสักอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมาเลยเราเจอปัญหาน้ำหลาก แล้วน้ำมาท่วมขัง แล้วก็ไหลลงสู่ทะเลตอนนี้นะครับ ตอนนี้นี่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีก็ยังมีปัญหาของน้ำท่วมขังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราเราอยู่กับทุกข์เพื่อจะรอคอยมันไปเฉยๆไม่ได้ เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็มาช่วยกันสร้างพื้นที่เก็บกักน้ำไว้บนบริเวณพื้นที่ต้นน้ำนะครับ ที่มาเนี่ยก็มีจากจังหวัด ยะลาด้วย ครูครูเบเอ่อ ครูเคนอาจารย์บุญมาอาจารย์บุญมานะครับ <coughs> บุญมาหาสนาม เป็นครูอยู่ที่อำเภอเบตง อันนี้ก็เป็นพื้นที่ต้นน้ำนะครับของแม่น้ำปัตตานีเขาด้วยนะครับ ของเขื่อนบางลางเขา นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมการปลูกป่า นะครับ ปลูกป่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันต้นในพื้นที่ภาคใต้ แต่ว่าชาวกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยเรามีเดิมพันไว้ว่าปีนี้แค่หนึ่งแสนต้นตาม เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันน้อยไปนะครับ ก็เลย จะเพาะแล้วก็ปลูกเนี่ยหลักหลักประมาณ ห้าแสน หกแสน ต้นนะครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งปีเนี่ยครับ เราก็จะเดิมพันว่าเราจะปลูก ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่น ต้น นะครับ กระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะครับ อีกหน่วยงานหนึ่งที่มาในวันนี้ก็จะเป็น เพื่อนๆ ชาวกสิกรรมธรรมชาติที่ไปเรียนโน่นนี่นั่นแล้วก็ไปรู้มาเสมอกันนะครับ รู้มาพร้อมกันว่าเราจะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้ให้ แบบเคารพธรรมชาติกระทำการต่อธรรมชาติในพื้นที่บ้านเราที่เรามีโอกาสเข้าไปดูแลด้วยความรัก นอกเหนือจากการกินอาหารที่ผลิตมาจาก ผักหญ้าบน ผืนดินแล้วเนี่ยเราต้องกลับมาดูแลดินนะครับดูแลอากาศนะครับดูแลน้ำ นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างคนถ้าดูไปไกลๆก็จะพบว่ามีทั้งผู้หญิงนะฮะมีทั้งเด็กมีทั้งผู้สูงวัยนะครับมีวัยแรงงานก็เข้ามาร่วมกัน ทำตัวอย่างนะครับเหล่านี้เป็นเพียงแค่กิจกรรมที่ใช้มาเป็นเครื่องมือในการสร้างความคิดให้มันเสมอกันสร้างความรู้ให้เข้าใจถูกต้องตรงกันว่าพระราชาของพวกเราทั้งหลายเนี่ยนะครับพระราชทานปรัชญาพระราชทานวิธีพระราชทานทฤษฎีเทคนิคนวัตกรรมต่างๆไว้ทั่วและก็ครบหมดแล้วเหลือเพียงแต่ว่ากลุ่มบุคคลที่เข้าถึงแล้วก็นำมาปฏิบัตินะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นนะใส่เสื้อสีเขียวใส่เสื้อสีดำนะครับมีหมวกทหารขึ้นมาหน่อยเขาเป็นกลุ่มบุคคลที่มาจากศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรซึ่งเราทั้งหลายเนี่ยได้รับความกรุณาจากกองทัพภาคที่สี่ครับให้ ค่ายทหารของพวกเราเนี่ยนะครับจำนวนสามสิบเอ็ดตอนนี้กลายเป็นสามสิบสี่ สามสิบห้าแปลงทั่วภาคใต้นะครับ จัดตั้งศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรขึ้นมาทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปเพื่อการ สร้างกำลังพลของค่ายทหารทั้งสามสิบเอ็ดแปลงหน่วยทหารทหารราบทหารบกนะฮะทหารบก ทั้งสามสิบห้าแปลงนะครับให้สามารถ เปลี่ยนสนามของตัวเองนะครับนอกเหนือจากฝึกกำลังพลให้มีวินัยให้มีความเข้มแข็งให้มีทักษะในการรบแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีทักษะมีความรู้มีความสามารถในการผลิตอาหารเลี้ยงกำลังพลในค่ายได้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะออกไปขับเคลื่อนกับตัวอย่างพี่น้องชาวบ้านนะครับที่อยู่รอบค่าย ก็วันนี้ก็เจตนาเขาก็เจตนาว่าเมื่อรู้ว่าบ้านชาวบ้านบ้านประชาชนในพื้นที่ที่เคยเกื้อกูลเคยเคยช่วยเหลือ งานกันและกันเนี่ยนะครับมีกิจกรรมการออกป่าเขาก็ยกขบวนกันออกมาเองขออนุญาตผู้บังคับบัญชาว่าวันเสาร์เนี่ยนะครับพี่ๆส่วนใหญ่จะเป็นชั้นในสิบนะครับชั้นจ่าแล้วก็มี ผู้หมวดมาหมวดทองมากำกับดูแลมาเนี่ยนะครับ ก็ขออนุญาตออกนอกพื้นที่ในค่ายทหารใช้เวลาวันเสาร์ซึ่งเขาควรจะได้พักจากงานประจำแล้วเนี่ยมาขุดดินลงไปปั้นกำลังทำไอ้แซนด์วิชปลานะครับเพื่อเจตนาจะบำบัดน้ำ คือถ้าเกิดว่าเราเราสอนเราเล่าในห้องเรียน นะครับอย่างเดียวเนี่ยก็จะได้เพียงแค่รู้แต่ถ้าเกิดได้ลงมาปฏิบัติหน้างานแล้วเขาก็จะได้เข้าใจแล้วก็ปรับประยุกต์วิชาต่างๆให้สอดคล้องกับภูมิประเทศนะครับภูมิสังคมได้นะครับก็จะเป็นพื้นที่เรียนรู้ร่วมกันของทหารของประชาชนของเด็กของครูแล้วที่เห็นอยู่ไกลๆอันนี้นี่นั่งใส่เสื้อมอห้อม คนนี้ใส่หมวกนะแอบแอบมา เป็นพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี พี่เก่งนะครับซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เอ่อของกองทัพภาคที่สี่ด้วยเมื่อเรียนรู้แล้วก็ยังตระหนักชัดว่าตัวเองเป็นเป็นจิตอาสาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ของพวกเราเพราะฉะนั้นงานไหนที่ ชวนประชาชนลุกขึ้นมาพึ่งพาตัวเองได้ กลุ่มคนพวกนี้ครับก็กระจายตัวกันขับเคลื่อนงาน อาจจะไม่เป็นรูปธรรม หรือว่าอาจจะไม่เป็นขบวนการที่ใหญ่โตหรือเป็นรูปแบบ แต่ใช้กระบวนการแบบแบบกระจายไปเรื่อยๆเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับเอ่อเราเชื่อกันว่าการแปลงศาสตร์พระราชาไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในมิติต่างๆ เป็นสิ่งที่ต้องเร่งทำมากในปัจจุบันนี้นะครับต้องเร่ง กระจายกันทำไม่ต้องเป็นขบวนใหญ่นะครับหรือถ้าเป็นขบวนใหญ่จะจะยิ่งดีจะยิ่งมีพลังนะครับแล้วก็จะสร้างมวลชนได้เยอะเพียงแต่ว่าเราต้องการตัวอย่างความสำเร็จที่ ทำลงไปแล้วเนี่ยประดิษฐานงานลงไปแล้วเนี่ยเกิดผลเป็นรูปธรรมไปด้วยนะครับวันนี้ก็จะเห็นว่าทำงานตอนเนี้ย บ่ายโมงสี่สิบบ่ายโมงสี่สิบเนี่ยร้อนก็ไม่สนใจก็สนุกสนานแล้วช่วงวัยต่างๆที่กำลังสร้างประเทศเหล่านี้เนี่ยครับก็จะกระจายกันขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องขอบพระคุณทุกคนที่มาในงานนี้อันที่หนึ่งอันที่สองขอบพระคุณกองทัพนะครับที่มีโครงการที่มีประสิทธิภาพอันที่สามก็ขอบพระคุณทุกทุกส่วนงานนะทั้งคุณครูทั้งโรงเรียนอารยเกษตรก็มาเนี่ยคุณครูเคนที่จังหวัดเบตงเนี่ยอยู่ในโรงเรียนอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเป็นศูนย์ เอ่อเป็นเป็นโรงเรียนอารยเกษตรที่อยู่ในเฟสหนึ่งเมื่อปีสองพันห้าร้อยปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่ตอนนี้ปีหกหกก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นโรงเรียนแกนนำเป็นโรงเรียนต้นแบบ นะครับท่านผอ.ก็ให้ความสำคัญและก็อนุญาตให้ครูเคนเนี่ยมาอบรมคลุกคลีกับชาวกสิกรรมธรรมชาตินะครับก็เจตนาจะเล่าทุกท่านทั้งหลายว่า เอ่อลองลองเปิดใจนะครับลองเปิดใจดูว่าใน ในอารยเกษตร ซึ่งทุกภาคส่วนในสังคมเนี่ยเอ่อกินอยู่ใช้นะครับบริโภค แล้วก็มีส่วนในการ ในการก่อสร้างหรือในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติทุกชนิดด้วยกันเนี่ยนะครับเอ่อลองหันกลับมาดูว่าถ้าเราจะสร้างความ มั่นคงให้กับประเทศชาติเราได้นะครับให้ประชาชนทุกคนในประเทศในบริบทของพวกเราเนี่ยมีความสุขได้อะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ตรงตามสิ่งที่พระราชาท่านสอนมาหรือไม่ถูกต้องตามภูมิประเทศภูมิอากาศภูมิวัฒนธรรมบ้านเราไปลอกเอาวัฒนธรรมหรืออารยธรรมที่อื่นมาโดยที่ไม่ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับ บ้านเรานะครับ มันฝืนพอมันฝืนเสร็จมันก็เกิดผลเสียผลกระทบแต่เดิมในบ้านเราเนี่ยอยู่กันมานานห้า ห้าพันกว่าปีเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้สิ่งที่มันผิดไปเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องที่ถูกขึ้นมานะครับภายใต้ ปรัชญาโทษภายใต้พระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับคือหนึ่งประเทศชาติมั่นคงสองประชาชนมีความสุขนะครับสามแก้ไขในสิ่งผิดอันที่สี่คือสืบสานในพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงยิ่งให้ไปยิ่งได้มาถ้าเราดูไกลนะมันจะมีคนใส่เสื้อสีเขียว แล้วเขียนหน้าอกว่าทานมีฤทธิ์ นะครับนี่คือหัวใจของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงว่ายิ่งให้ไปยิ่งได้มาหรือ our loss is our gain ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านพระราชทานคำอธิบายมีพระดำรัสประสอนพวกเราว่ายิ่งให้ไปยิ่งให้ไปยิ่งได้มาจริงๆขาดทุนของพวกเราคือกำไรของพวกเรานะครับแล้วกระบวนการให้กันและกันนี่แหละจะเป็นเครื่องมือสร้าง ความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเราจริงๆ ก็เชิญชวนพวกเราครับเปิดใจแล้วก็ลองมาลงมือปฏิบัติ ถ้าคิดเห็นตรงกันนะครับ พวกเราทั้งหลายเรียกได้ว่าพร้อมค่ายสมันตรัฐบุรินทร์นะครับ จังหวัดสตูล พร้อม มีกำลังคนมีสถานที่มีวิชานะครับ แล้วก็มีเครือข่ายพร้อมที่จะอบรมให้พวกเราหรือโรงเรียนอะไรเกษตรนะครับ โรงเรียนตะนอไมเลาะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็พร้อมที่จะเติมเต็มความรู้ความคิดเหล่านี้นะครับ หรือศูนย์กสิกรรมธรรมชาติที่กระจัดกระจายหรือกลุ่มออกปากซอแลงทั้งศูนย์กสิกรรมธรรมชาติเพลินที่ชุมพรธรรมดา Play and Learn นะฮะศูนย์กสิกรรมธรรมชาติทุ่งสงศูนย์กสิกรรมธรรมชาติอันดามันนะครับ แล้วก็เหล่าบรรดานักเรียนโรงเรียนจิตอาสาต่างๆทั้งหลายทั้งปวงพร้อมที่จะพาพวกเราเนี่ยไป ไปลงมือฝึกปฏิบัตินะครับ แล้วก็เรียนรู้อยู่กับธรรมชาติแล้วก็กินกันและกันนะครับ มันก็จะแปลง ศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ย้ำว่าเราเราดูคลิปเราดูสื่อเราดู YouTube บ้างนะครับ เราเราเห็นภาพความประทับใจกันมาเยอะมากในเรื่องศาสตร์พระราชา แต่ว่าตอนนี้เราต้องการคนที่ลุกขึ้นจับศาสตร์พระราชาเนี่ยมาแปลงลงสู่การปฏิบัติ นะครับ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม แล้วเราจะเข้าใจจริงๆว่าพระราชาท่านพระราชทานอะไรไว้ สอดคล้องกับอารยธรรมบ้านเราจริงๆนะครับ ก็จะเชิญชวนพวกเราทุกคนมาสร้างประเทศร่วมกันนะครับ แล้วก็มีโอกาสมีโอกาสหน้า เดี๋ยวทีมทำงานนี้นะครับ ก็จะกระจายกันทำงาน แล้วก็จะนำเสนอคลิปสื่อเหล่านี้ออกไปแล้วก็แล้วก็เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวถ้ามีแผนการทำงานก็จะ เล่ากันจริงจริงๆเราวางกฎกติกากันไว้ว่าอย่างวันนี้เขาเรียกว่าออกปากซอแลงนะมาบ้านของพี่เอกนะครับ เอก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 ชัยพรหมด้วงเอกชัยพรหมด้วงเป็นไกด์ฮะเป็นไกด์สอนการท่องเที่ยวอยู่ในจังหวัดสตูลเนี่ย วันนี้เรามาบ้านพี่เอก แต่ก่อนที่จะมาบ้านพี่เอกได้เนี่ยพี่เอกเนี่ยไปออกปากซอแลงบ้านเพื่อนมาเป็นสิบครั้งแหละเป็นสิบครั้งแต่กติกาเรามีเพียงแค่ไปบ้านเพื่อนสามครั้งไปช่วยเพื่อนสามครั้งแล้วก็กลับมาบ้านเรานะครับ ทีนี้เพื่อนที่มาบ้านเราเนี่ยนะครับ เราก็ไปตอบแรงบ้านเพื่อน มันก็เป็นความกตัญญูแล้วเป็นความกตเวทีคือตอบแรงกันและกันด้วยนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่อยู่ในอารยธรรมบ้านเรามานาน เรียกว่าออกปากซอแลง ภาษากลางเรียกว่าลงแขก ภาษาอีสาน ภาษาเหนือก็เรียกว่าเอาหมู่เอาม่วนนะครับ เอาเพื่อนกันเนี่ย นะครับ ก็เป็นเรื่องดี แล้วนี่คือนวัตกรรมการสร้างสังคมที่มันอยู่ในบ้านเรา ก็อยากจะขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาในงานนี้นะครับเราจะใช้ทุก ทุกช่องทางทีวีทุกช่องทางเรามีสื่อออนไลน์เป็นของตัวเองเดี๋ยวนี้ทุกคนมีนะครับสื่อไว้เพื่อจะเพื่อจะตอกย้ำและเพื่อจะหนุนเสริมนะครับแล้วก็เพื่อจะตรวจทานกันและกันนะครับก็ถ้าเห็น ตัวอย่างวันนี้แล้วก็จะเล่าทุกท่านว่านี่คือตัวอย่างรูปธรรมของของคำสอนพระราชาที่ว่าสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินใจแผ่นดินไทยครับ ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
อ่า แว็บแรกเลยก็เกิดขึ้นอารมณ์ที่ว่าบรรยากาศของการช่วยเหลือ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ทาง ผมใช้ภาษากลางไม่เป็น เหมือน อ่า ทางใต้เรียกว่าซอมือหรืออะไรสักอย่างนะครับ บรรยากาศนี้ในยุคก่อนน่ะเราจะเคยเห็นกันมาก เจอกันเยอะ แต่ปัจจุบันเนี่ย อ่า ทำกิจการอะไรสักอย่าง แม้แต่จะปลูกต้นไม้ ไถนา หรืออะไรสักอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินหมด แต่กิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ดึงวิถีชีวิตแบบการใช้ชีวิตแบบคนรุ่นเก่า อ่ากลับมาให้เห็นแล้วรู้สึกประทับใจนะครับ แล้วก็บรรยากาศการช่วยเหลือกันแบบคนเยอะๆอย่างเงี้ย การทำงานมันจะสนุกนะครับ ทุกคนก็มีกิจกรรมร่วม อ่าเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ไปช่วยอ่าพี่น้องเราที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยไม่ได้หวังที่จะ ไม่ได้หวังคาดหวังว่าเออเราไปช่วยเขาแล้วเขาจะมาช่วยคืนนะคือทุกคนไปด้วยอ่าความตั้งใจจะไปช่วย แล้วก็สิ่งที่ได้รับกลับมาก็จะเป็นความรู้อะไรต่างๆ แล้วก็มิตรภาพอย่างเงี้ยครับอ่าเป็นสิ่งที่ประทับใจนะครับ
ชอบนะคะที่มาร่วมกิจกรรมซอแลงสามัคคี ซึ่งเราเริ่มหาไม่ค่อยได้แล้วในยุคนี้นะคะ ยังจำคำที่พ่อสอนเสมอนะคะ ขาดทุนคือกำไรค่ะ ไม่มีอะไรที่เราขาดทุนจริงๆค่ะ เราจะได้กำไรทุกๆอย่างจากสิ่งที่เราลงมือลงแรงกันค่ะ